แต่ยัง
สมัครพี่น้องเอ้ย
แต่ยังลวกลิ้นอยู่ พี่น้องคะ ขออนุญาตไปกินต่อกันเด้อค่ะเส้นมันสิอืดค่ะ ไม่อย่างไรมันห้อนพี่น้อง ไม่อย่างไรมันห้อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ
วันนี้มากินเส้นพี่น้อง เส้นจะอืดบ่อืดดอกนี่
คือคือเสียเลยมึงพี่น้องเอ้ยมึงไป
กินให้อร่อยค่ะทุกคนค่ะ อืม เนี่ย เอามันออกไว้ผุนก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ
วันนี้มากินเส้นพี่น้อง เส้นจะอืดบ่อืดดอกนี่
คือคือเสียเลยมึงพี่น้องเอ้ยมึงไป
แซ่บงวยใส่ผักเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ เฮาก็สิเอาผักปื้อ ปื้อปื้อ อืม
อุ้ยลืมลืมผีเสื้อว่ะ
อืมฟังมัน อืม
อุ้ยลืมลืมผีเสื้อว่ะ
อืมฟังมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
วันนี้มากินเส้นพี่น้อง เส้นจะอืดบ่อืดดอกนี่
คือคือเสียเลยมึงพี่น้องเอ้ยมึงไป
เนี่ย เอามันออกไว้ผุนก่อน ไม่อย่างไรมันห้อนพี่น้อง แต่ยัง
สมัครพี่น้องเอ้ย
แต่ยังลวกลิ้นอยู่ อืม ให้ได้ได้กิน
ห่อน
ฮ้อน
เว้ยเนาะ มาสนุกนะ
อืม
อุ้ยลืมลืมผีเสื้อว่ะ
อืมฟังมัน จะใส่หลายๆอืม โอ้ยจักใส่เป็นบ่เป็นตะเกียบเพิ่นนี่ก็ได้
อืม อืมดีบ่ใส่มือเฮา เอาได้เนาะ อ้าว
อืม อืม
พอดี
ยามันพอดีนี่ละ ไม่อย่างไรมันห้อนพี่น้อง เนี่ย เอามันออกไว้ผุนก่อนอืม
อ้าว
อืม อืม
พอดี
ยามันพอดีนี่ละ วันนี้ เฝ้ากันเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ้าว
อืม อืม
พอดี
ยามันพอดีนี่ละ
เอาได้เนาะ
อืม
ใจมันล่ะสถานที่บ่อำนวยใจเฮาล่ะ
น้ำมะ
กิน ว่าสิไทย จะจะ
แต่แซ่บคือเรา อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ
วันนี้มากินเส้นพี่น้อง เส้นจะอืดบ่อืดดอกนี่
คือคือเสียเลยมึงพี่น้องเอ้ยมึงไป
แซ่บงวยใส่ผักเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ เฮาก็สิเอาผักปื้อ ปื้อปื้อ
กระเพราเฮ้ยนี่เกาะ หัวเราผ้าบ่ เอ้ย
อันฝ่าวไรฝ่าวย่านขยาดเว้าดอกพี่น้อง
นานๆที่
อืม
อุ้ยลืมลืมผีเครือว่ะ
อืมฟังมัน เนี่ย เอามันออกไว้ผุนก่อน พี่น้องคะ ขออนุญาตไปกินต่อก่อนเด้อค่ะเส้นมันสิอืดค่ะอืม
แซ่บ ว่าสิได้กิน
อืม แต่ยัง
สมัครพี่น้องเอ้ย
แต่ยังลวกลิ้นอยู่
ใจมันหลักสถานที่บ่อำนวยใจเฮาหลัก
น้ำมะ เนี่ย เอามันออกไว้ผุนก่อน
สมัครพี่น้องเอ้ย
แต่ยังลวกลิ้นอยู่
อ้าว
อืม อืม
พอดี
ยามันพอดีนี่ละ
กิน ว่าสิไทย just just
แต่แซ่บคือเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ
วันนี้มากินเส้นพี่น้อง เส้นจะอืดบ่อืดดอกนี่
คือคือเสียเลยมึงพี่น้องเอ้ยมึงไป
วันนี้ เฝ้ากันด้วยค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ ขึ้นขึ้นไปเถอะ เฮ้ย โอ้ยกูสั่งคน อืม